ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับก็ฝากนะครับให้ทุกคนนะครับกดไลค์คลิปนี้ให้หน่อยนะครับแล้วตอนนี้ผมก็มีระบบสมัครสมาชิกเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มีแจ้งข่าวสารทาง Discord อีกด้วยแล้วก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้ใน Discord นะผมจะทิ้งลิงก์ Discord ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ขอให้รับชมคลิปให้สนุกครับ เรื่องที่สิบเอ็ดบทที่ ห้าจุดสี่ นะครับตัดมาที่ทางฝั่งของคิโยนะครับที่ยังไม่รู้เรื่องเลยว่าเกิดศึกกันนะครับระหว่างริวเอ็นโทคิโตะและโฮเซนนะครับ หลังจากโตคิโออาบน้ำเสร็จตัวเขาก็นั่งบนโซฟามองดูเพดานไปเรื่อยๆนะครับซึ่งตรงที่คิโอนั่งตอนนี้นะครับมันก็ใกล้กับตอนที่เขานะครับเจออริสุครั้งล่าสุด การสอบสวนที่ฮาชิโมโตะนะครับขอให้คิโอทำตัวคิโอนะติดต่อไปเมื่อเช้าแล้วและรู้สึกนะครับพอใจกับการพูดคุยแต่ตัวเขานะครับก็ไม่ได้รายงานอะไรให้ฮาชิโมโตะไป ดังนั้นตัวฮาชิโมโตะนะครับน่าจะคาดหวังให้โตคิโอทำแบบนี้ต่อไปนะครับแม้ว่าโตคิโอจะไม่อยากทำก็ตาม แต่อย่างน้อยคิโอคิดว่าเขานะครับก็ควรจะทำบางอย่างที่ดูเหมือนทำแบบนั้น ตัวเขาก็เลยมาที่นี่นะครับ ซึ่งระหว่างนั้นตัวเขาก็ได้เจอกับซาโตะที่ตัวเธอขอให้คิโอนะครับฟังเรื่องของเธอหน่อยสรุปคร่าวๆคือตัวซาโตะนะครับคาดหวังมากที่จะชนะในการแข่งครั้งนี้แต่กลุ่มของเธอนะครับก็จบที่ชนะเจ็ดครั้งแพ้ห้าครั้งของทั้งสิบสองเกมนะครับมันทำให้ไฟในกลุ่มของเธอเริ่มหมดและอัตราการชนะก็ไปรวมอยู่ที่กลุ่มของนางโงโมะที่ดูเหมือนว่าจะเอาจริงเอาจังมากและในเกมสุดท้ายของวันตัวซาโต้แพ้ให้กับกลุ่มรุ่นพี่มินามิคาวะ ซึ่งในกลุ่มนั้นก็มีโอโนเดระอยู่ด้วยแล้วก็เป็นที่รู้กันนะครับว่าซาโต้กับโอโนเดระนะครับมีเรื่องขัดแย้งกันอยู่หลังจากนั้นนะครับตัวเคียวก็ได้คุยกับซาโต้นิดหน่อย แต่ว่าตัวซาโต้นะครับก็โดนเพื่อนในกลุ่มเรียกตัวไปก่อน ตัวเคียวนะครับก็เลยตัดสินใจมารอที่ห้อง แต่ก็ไม่มีใครอยู่เลยพอเคียวเปิดโทรศัพท์ดูตัวเขาก็ได้เห็นข้อความนะครับที่ฮาชิโมโตะส่งมาว่าตัวเขาจะไปรอที่ห้องผู้หญิงให้คิโอนะครับไปเจอกันที่นั่นผ่านไปประมาณห้านาทีนะครับหลังคิโอทำความสะอาดห้องเสร็จตัวเขาก็ได้ไปที่ห้องรวมผู้หญิงนะครับ ทั้งนักเรียนปีหนึ่งและปีสามที่เป็นผู้หญิงก็อยู่ที่นั่นด้วยนะครับ ซึ่งผมไม่แน่ใจนะว่ารวมเฉพาะในกลุ่มของคิโอหรือว่าทุกคนที่มาค่ายนะครับแต่ก็น่าจะเป็น เฉพาะคนในกลุ่มของคิโอทั้งผู้หญิงผู้ชายนะครับแล้วก็มีรุ่นน้องผู้ชายด้วยนะครับก็คือมีรุ่นน้องผู้ชายแล้วก็รุ่นน้องผู้หญิงนะครับก็คือทุกคนในกลุ่มของคิโอนะครับทั้งสองเพศนะครับรวมกันอยู่ที่ห้องนี้นะครับพอคิโอเข้ามานะครับตัวเขาก็ได้สังเกตเห็นยามามูระนะครับที่ดูอารมณ์ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ และคิโอนะครับก็สังเกตเห็นผู้หญิงคนอื่นๆนะครับ พวกเธอนะครับดูไม่ค่อยสนุกกันเลย ซึ่งตัวฮาชิโมโตะก็พยายามหาวิธีลดความกดดันภายในกลุ่มและตัวเขาก็ได้ถามคิโอนะครับซึ่งคิโอก็งงๆนะครับ คิโอก็เลยบอกว่าเขาไม่ได้มีมุกตลกอะไรแบบนั้นนะครับและตัวเขานะครับมีนี่อยู่ลองให้ฮาชิโมโตะเอาไปใช้ดู ตัวคิโอนะครับได้หยิบสำรับไพ่ออกมาตัวคิริอินก็ได้บอกว่าไพ่เป็นสิ่งที่คลาสสิกที่สุดแล้วใช่ไหมคิโอ คิโอก็ได้บอกนะครับว่าตัวเขาเคยได้ยินมาจากรุ่นพี่ผมบอล ว่าการเล่นไพ่เป็นสิ่งสำคัญในค่ายซ้อม ซึ่งคิริอินก็เดานะว่าใช่นางโงโมะไหมซึ่งก็ใช่นะครับ พอโมริชิตะเห็นไพ่นะครับเหมือนว่าเธอก็อยากจะเล่นด้วย ซึ่งเหมือนโมริชิตะจะแบบว่าจะตื่นเต้นมากเลยนะครับซึ่งเหมือนฮาชิโมโตะจะบอกว่าตัวโมริชิตะนะครับน่าชอบน่าดูเลยแต่เธอก็บอกนะครับว่าเธอบอกไม่ได้ตอนนี้ว่าชอบหรือไม่ชอบเพราะเธอไม่เคยเล่นไพ่มาก่อน ทำเอาฮาชิโมโตะตกใจเลยนะครับเพราะโมริชิตะนะครับให้คะแนนตอนประเมินตัวเองนะครับเธอให้ห้าคะแนนนะครับเรื่องการเล่นไพ่แต่เธอนะครับกลับไม่เคยเล่นไพ่เลยตัวเธอก็ได้บอกนะครับว่าตัวเธอคิดว่ามันน่าจะทำได้การประเมินนั้นไม่ใช่เก่งหรือไม่เก่งแต่คือตัวเธอนั้นมั่นใจขนาดไหนเธอก็เลยเลือกห้าไป ซึ่งโมริชิตะก็บอกว่าอยากเล่นจนตัวสั่นเลยนะครับแล้วบอกให้คิโอแจกไพ่ได้แล้ว ตัวคิโอก็รู้นะว่าโมริชิตะอยากเล่นมากๆแต่ไม่ใช่ว่าทุกคนนะจะเล่นพร้อมกันได้และตอนนี้คิโอก็กำลังคิดนะครับว่าควรเอาไงดี ตัวฮาชิโมโตะที่เห็นความกังวลของคิโอนะครับตัวเขาก็ได้เสนอวิธีจัดกลุ่มมานะครับสี่คนต่อหนึ่งเกม อย่างละเกมสำหรับผู้หญิงนะครับและผู้ชายและหลังจากนั้นนะครับก็ผสมชายหญิงกันไปนะครับซึ่งเหมือนคิโอจะเห็นนะครับว่าซึบากิจะไม่อยากเล่นด้วยแต่พอคิโอรู้ตัวอีกทีนะครับเกือบทุกคนในห้องนะครับก็ให้ความสนใจกับเกมไพ่นี้มากยกเว้นยามามูระนะครับตัวคิโอพยายามจะชวนนะครับแต่ตัวเธอก็ไม่เล่น แล้วบอกว่าจะคอยดูแทนนะครับซึ่งโมริชิตะนะครับก็บอกให้คิโอนะครับเลิกสนใจคนอื่นแล้วมาเล่นเกมได้แล้ว ซึ่งเกมนี้ก็คือใครถือไพ่โจ๊กเกอร์เป็นคนสุดท้ายจะแพ้นะครับตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่าถูกไหมครับไอเรื่องจำนวนคนเล่นแล้วก็เหมือนจะเป็นโมริชิตะนะกับฮิโยริไม่รู้ว่ามีคนอื่นไหมนะครับตัวโมริชิตะก็ได้บอกให้ฮาชิโมโตะนะครับอย่าแอบดูไพ่เธอจากด้านหลังซึ่งฮาชิโมโตะก็บอกนะครับว่าเขาไม่บอกไพ่ในมือของโมริชิตะหรอก ซึ่งโมริชิตะก็ตอบแบบว่าตัวเธอไม่รู้หรอกนะว่าตัวฮาชิโมโตะจะทรยศเธอเมื่อไหร่พอพูดเสร็จนะครับเธอก็รีบซ่อนไพ่ทันที ซึ่งฮาชิโมโตะก็แบบว่ายิ้มเจื่อนเลยนะครับเพราะว่าตัวฮาชิโมโตะเองก็ทรยศห้องมาแล้วนะครับ ตัวโมริชิตะไม่ได้แค่สนุกนะครับแต่เธอยังวิเคราะห์อะไรหลายๆอย่างอีกด้วยตัวโมริชิตะเอาไพ่ใบหนึ่งนะครับแยกจากอีกมือนึงอย่างเห็นชัดเจนฮิโยรินะครับเป็นคนหยิบไพ่ในมือของโมริชิตะนะครับแล้วก็บอกให้ฮิโยรินะครับหยิบไปได้เลยใบไหนก็ได้ซึ่งตัวฮิโยรินะครับก็สงสัยใบที่แยกออกมา ตัวโมริชิตะก็บอกว่านี่คือกลยุทธ์ขั้นสูงนะครับที่ตัวเธอคิดขึ้นมา จากมุมที่คิโอนั่งอยู่นะครับถ้าคิดแบบธรรมดาธรรมดาก็คิดว่าใบที่โมริชิตะแยกไว้นะครับควรจะเป็นโจ๊กเกอร์และถ้ามองกลับกันนะครับมันดูน่าสงสัยเกินไปและนั่นอาจจะเป็นไพ่หลอกได้ ตัวฮิโยริไม่รู้นะว่าจะทำยังไงดีเลยจะบีบสี่ใบที่เหลือนะครับที่อยู่ในอีกมือของโมริชิตะแต่เธอนะครับก็หยุดไว้ก่อนเพราะไพ่ที่แยกออกมานะมันน่าสงสัยมาก และตัวฮิโยรินะครับก็กำลังกังวลกับไพ่ใบเดียวนะครับที่อยู่อีกมือของโมริชิตะ แต่ตัวโมริชิตะก็บอกว่าให้ตัวฮิโยรินะครับเลือกตามที่เธอต้องการได้เลย จากมุมมองของคิโอนะครับตัวเขาบอกได้เลยว่าสีหน้าที่ไร้อารมณ์ของโมริชิตะและบุคลิกของเธอสามารถทำให้ฟุ้งซ่านหรือสับสนได้อย่างสมบูรณ์แบบ หลังจากคิดอยู่นานตัวฮิโยรินะครับก็หยิบไพ่นะครับที่อยู่บนมือซ้ายของโมริชิตะมานะครับ และไพ่ที่แยกออกมาก็คือโจ๊กเกอร์นะครับและตอนนี้โจ๊กเกอร์ก็อยู่ที่ฮิโยรินะครับซึ่งทุกคนก็พอจะเดาได้นะว่าฮิโยรินะครับได้โจ๊กเกอร์เพราะสีหน้าท่าทางของฮิโยรินะครับมันบ่งบอกมาก และหลังจากนั้นก็ผ่านไปอีกหลายเกมนะครับโมริชิตะหลังจากปล่อยไพ่ให้ฮิโยรินะครับเธอก็กลับแพ้ให้เด็กปีหนึ่งนะครับและสุดท้ายก็ต้องมาตัดสินกับฮิโยรินะครับจากนั้นก็นำไปสู่เหตุการณ์ที่ฮิโยริถือสองไพ่และโมริชิตะถือไพ่ใบสุดท้ายนะครับก็คือโมริชิตะเป็นฝ่ายหยิบไพ่จากมือฮิโยรินะครับถ้าโมริชิตะหยิบไพ่นะครับที่ไม่ใช่โจ๊กเกอร์ออกมาจากมือฮิโยริได้ตัวเธอก็จะชนะเพราะว่าฮิโยรินะครับเหลือไพ่ใบสุดท้ายและไพ่ใบสุดท้ายก็คือโจ๊กเกอร์นะครับ ก็คือตอนนี้หนึ่งในสองนะครับของฮิโยริมีโจ๊กเกอร์อยู่ไม่รู้ว่าใบซ้ายหรือใบขวานะครับตัวฮิโยริค่อยๆยื่นไพ่สองใบออกมา และตัวโมริชิตะก็จ้องใหญ่เลยนะครับและคว้าไพ่นะครับที่อยู่มือขวาของฮิโยริแต่เธอก็ไม่ได้หยิบออกมาทันทีนะแบบว่าแค่จับไว้เฉยๆตัวเธอถามฮิโยรินะครับว่านี่มันใช่ใช่ไหมบางทีนี่อาจจะไม่ใช่โจ๊กเกอร์ซึ่งฮิโยริก็ตกใจนะครับแล้วก็บอกว่าเธอตอบไม่ได้ตัวโมริชิตะก็บอกนะครับว่าเธอคิดว่าไพ่ที่เธอกำลังหยิบอยู่อาจจะเป็นโจ๊กเกอร์ ตัวฮิโยริก็เลยถามนะครับว่าถ้างั้นตัวโมริชิตะอยากจะเปลี่ยนไพ่ไหมมาหยิบไพ่มือซ้ายแทนซึ่งโมริชิตะก็ได้บอกนะครับว่าฮิโยริเธอนี่มันช่างไร้เดียงสาจริงปริศนาทุกอย่างถูกแก้ไขแล้ว ตัวโมริชิตะนะครับหันไปเลือกไพ่มือซ้ายของฮิโยริและเธอก็ได้ดึงออกอย่างแรงนะครับและไพ่ที่โมริชิตะหยิบมาได้นะก็คือไพ่หัวใจซึ่งโมริชิตะก็ชนะนะครับเพราะไพ่โจ๊กเกอร์ยังอยู่กับฮิโยรินะครับซึ่งขณะที่ฮิโยรินะครับแพ้นะครับแต่ดูเหมือนว่าเธอจะค่อนข้างสนุกนะครับแต่ทางกลับกันโมริชิตะนะครับเหมือนจะถูกขับเคลื่อนนะครับด้วยแรงที่อยากจะชนะมากๆไม่ว่าจะด้วยวิธีไหนก็ตาม หลังจากนั้นนะครับก็เป็นเกมเฉพาะผู้ชายแล้วก็จบเกมก็เป็นรวมนะครับซึ่งคิโยก็ได้พยายามชวนยามามุระนะครับแต่ดูเหมือนว่าเธอจะเป็นอะไรไม่รู้นะครับ ตัวฮิโยริก็พยายามมาชวนด้วยนะครับซึ่งเหมือนว่ายามามุระก็จะไม่กล้าปฏิเสธฮิโยริตัวเธอนะครับก็เลยเข้าร่วมแบบไม่เต็มใจ พอเธอเข้ามาเล่นด้วยนะครับสิ่งผิดปกติก็ได้เกิดขึ้นตัวรุ่นน้องนะครับได้เรียกชื่อยามามุระผิดแถมบางคนนะครับก็ยังข้ามตาของยามามุระด้วยคือแบบว่าเธอน่าสงสารจัดๆเลยนะครับ คิโยก็เลยคิดว่าที่ยามามุระไม่อยากมาเล่นเป็นเพราะแบบนี้หรือเปล่าเพราะมันเยอะถึงขนาดที่ว่าคิโยนะครับยังสังเกตเห็นเลยถึงแม้ว่าตัวคิโยนะครับจะนั่งอยู่ขอบๆก็ตามตัวคิโยก็ได้คิดนะครับว่าการมีอยู่ของยามามุระมันจืดจางขนาดนั้นเลยเหรอตัวคิโยนะครับรู้จักความสามารถของยามามุระมาสักพักแล้วแต่โดยปกติคิโยก็จะสามารถจับทางได้ตลอดนั่นเป็นเพราะว่าคิโยพยายามรับรู้ถึงการมีอยู่ของยามามุระหรือเป็นเพราะว่าคนอื่นไม่ได้สนใจเธอกันแน่ ตัดมาอีกทีที่ตอนกลับนะครับระหว่างทางกลับนะครับตัวคิโอได้หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูแล้วก็ได้เห็นนะครับว่าตอนนี้มันดึกแล้ว และเหมือนรุ่นน้องที่เป็นผู้ชายก็จะบอกนะครับว่ากลิ่นห้องผู้หญิงมันหอมมากแล้วก็แบบว่าแซวกันไปแซวกันมานะครับระหว่างรุ่นน้องซึ่งฮาชิโมโตะก็พอใจนะครับที่เขาคิดถูกที่พารุ่นน้องผู้ชายในกลุ่มมาด้วยแต่จู่ๆฮาชิโมโตะก็บอกให้ทุกคนนะครับกลับไปก่อนตัวเขาขอคุยกับคิโอเป็นการส่วนตัว พอทุกคนกลับห้องนะครับฮาชิโมโตะก็ได้ถามถึงอลิสุแต่คิโอก็บอกนะครับว่าไม่มีข้อมูลอะไรเลย ซึ่งฮาชิโมโตะก็งงนะครับเพราะคิโอก็เจอกับอลิสุแล้วทำไมถึงไม่มีข้อมูลตัวคิโอก็เลยบอกว่าตัวเขานะพยายามกดดันอลิสุแล้ว และไม่มีเวลาให้คุยมากพอซึ่งคิโอก็รู้นะครับไม่ว่าตัวเขาจะพูดแบบไหนยังไงฮาชิโมโตะก็สงสัยตัวเขาแน่นอนซึ่งตัวฮาชิโมโตะก็ได้บอกสถิตินะครับที่ริวเอ็นชนะแค่สามครั้งส่วนอลิสุชนะแค่ห้าครั้งจากทั้งสิบสองเกมและเหมือนว่าพวกเขาทั้งคู่จะหมดหวังแล้ว และคิโอก็ได้งงนะครับว่าทำไมฮาชิโมโตะนะครับถึงดูไม่มีความสุขเลยที่ทั้งสองคนนั้นนะครับใกล้จะแพ้ตัวฮาชิโมโตะก็บอกว่าเป็นว่าสองคนนั้นออกไปแบบน่าสงสัยและตอนนี้ตัวเขาก็กำลังกังวลอยู่ ซึ่งคิโอก็พยายามบอกให้ฮาชิโมโตะใจเย็นนะครับแต่เหมือนตอนนี้ฮาชิโมโตะแบบว่าจะตื่นตระหนกมากนะครับตัวเขากังวลอย่างมากเพราะอีกฝ่ายนะไปถึงอลิสุตัวอลิสุอาจจะทำอะไรที่คาดไม่ถึงก็ได้ ซึ่งกว่าฮาชิโมโตะจะตั้งสติได้นะครับ เพราะคิโยนะครับพูดแบบว่าให้ฮาชิโมโตะใจเย็นอยู่นาน ตัวเขานะครับได้หายใจเข้าลึกๆ และพยายามลืมเรื่องอลิสุ ตัวฮาชิโมโตะได้บอกให้คิโยนะครับกลับห้องไปก่อน ส่วนตัวเขาจะไปเข้าห้องน้ำ ซึ่งคิโยก็บอกนะว่าไฟมันจะปิดแล้ว อย่ามาช้านะ ฮาชิโมโตะก็ได้พยักหน้าแล้วไปที่ห้องน้ำนะครับ ซึ่งตอนนั้นมันก็แบบว่าไม่มีใครอยู่เลยนะครับทำให้คิโยคิดว่าฮาชิโมโตะนะครับอาจจะมีจุดประสงค์อื่นมากกว่าการไปเข้าห้องน้ำนะครับ เออลืมบอกนะเกมไพ่ผมไม่แน่ใจนะครับไม่ได้ขอเปิดพัดลมก่อนนะ แล้วก็ไม่รู้กติกาการเล่นที่แท้จริงด้วยนะครับว่าเกมนี้มันคือเกมอะไรนะ ผมไม่เคยเจอการเล่นไพ่แบบนี้นะไอเดียหยิบโจ๊กเกอร์ แล้วไพ่เหลือในมือใบสุดท้ายแค่นั้นนะคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ครับ ถ้ามีอะไรที่ผิดพลาดเดี๋ยวก็ผมคอมเมนต์ไว้เพิ่มเติมนะ บ๊ายบายทุกคน